วันอังคารที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสตูล เข้าร่วมการประชุมหารือ ร่วมกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำผุด กำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่เป็นตัวแทนของราษฎร ที่อาศัยอยู่และทำกิน ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์จังหวัดสตูล เพื่อกำหนดการจัดทำเวทีรับฟังความคิดเห็น แนวทางการแก้ไขปัญหา การอยู่อาศัยและทำกินในพื้นที่ป่าอนุรักษ์จังหวัดสตูล ตามพระราชบัญญัติ อุทยานแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพระราชบัญญัติ สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำผุด อำเภอละงู จังหวัดสตูล วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาเกษตรกรจังหวัดสตูล จัดเวทีรับฟังความคิดเห็น แนวทางการดำเนินการแก้ไขปัญหาที่ดิน ของเกษตรกรที่อยู่อาศัยและทำกินในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ สำนักสงฆ์วังสายทอง หมู่ที่สี่ ตำบลน้ำผุด อำเภอละงู จังหวัดสตูล โดยมีนายนายฤทธิ์จำเล ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ เป็นประธานเปิดเวที และนายธีรพงษ์ คุ้มเขี้ยม นายอำเภอละงูกล่าวรายงาน โดยมีนายวรสิทธิ์เลียงประสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสตูลเขตสอง พรรคภูมิใจไทย กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมเวที มีผู้เข้าร่วมเวทีประกอบด้วย รองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติคนที่สอง สมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดภาคใต้ สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสตูล หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดภาคใต้ หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และเกษตรกรที่อยู่อาศัยและทำกินในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ เข้าร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็นจำนวน หนึ่งพัน คน การจัดทำเวทีรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากนายนายฤทธิ์จำเล ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ นายวรสิทธิ์เลียงประสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสตูลเขตสอง พรรคภูมิใจไทย นายเทิดไทยขวัญทอง ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสตูล นายสมใจอินเอียด ผู้อำนวยการส่วนฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่อนุรักษ์ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ห้า นายบำรุงรัตน์พลอยดำ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรา นายชุติพงษ์พลวัฒน์ หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ หลังจากการบรรยายเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ได้มีการเปิดเวทีให้ตัวแทนเกษตรกรในแต่ละอำเภอ ได้แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยน ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ร่วมกับวิทยากร เพื่อตอบข้อซักถามในประเด็นต่างๆ โดยมีตัวแทนราษฎรได้ยื่นหนังสือต่อนายไนยฤทธิ์จำเล ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ และได้ยื่นหนังสือต่อนายวรสิทธิ์เลียงประสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสตูลเขตสอง พรรคภูมิใจไทย
เกษตรกรนะคะเรามีส่วนช่วยผลักดันเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับคุยกันแล้วว่าเรื่องนี้สภาเกษตรกรจังหวัดสตูลเนี่ย ได้รวบรวมปัญหาไว้ไว้หมดแล้วนะครับ เพียงแค่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เรื่องนำเสนอครม.
เหลือ เอ่อสิ่งที่ต้องจัดการอีกไม่เยอะซึ่งเป็นเรื่องในระดับของกรมของกระทรวง แล้วก็รวมถึงทางรัฐมนตรี นะครับซึ่งจะต้องเป็นผู้เสนอต่อพระราชกฤษฎีกา ผมเองก็จะร่วมกับทางสภาเกษตรกรแห่งชาติซึ่งก็จะมีเครือข่ายอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วเพื่อที่จะประสานงานไปยังสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกจังหวัดที่มีปัญหาเรื่อง แล้วก็จะทำหนังสือเข้าไปเพื่อที่จะขอพบกับท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านพลเอกพัชระว่าพัชรวาทวงษ์สุวรรณเพื่อที่จะเข้าไปหารือเรื่องนี้ว่า มันมีปัญหาอยู่แบบไหนอย่างไรที่เรียบร้อยเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้อง
ในการนี้เพื่อช่วยดำเนินการผลักดันข้อเสนอ
ทั้งเกษตรกรแล้วก็ทั้งพี่น้องที่ไม่เป็นเกษตรกร
การแก้ไขปัญหาของเกษตรกรที่ถือครองที่ดินในพื้นที่ป่าอนุรักษ์
ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับ ได้ใช้โฉนดให้มีประโยชน์
เสนอต่อคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ
ได้ ทำมาหากินลอตเตอรี่ได้อย่าง
โดยการตราเป็นพระราชกฤษฎีกาต่อไป
สะดวกแล้วก็